นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ทะนะกาโมละเพทะนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสะภุสะพุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ